ที่ศาลาวัดใหม่ไร่อุดมตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นายอรุณเมฆฉายนายอำเภอวิเชียรบุรีเป็นประธานการฝึกอบรมโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือรสทป.ซึ่งเป็นโครงการที่กรมป่าไม้ดำเนินการฝึกอบรมราษฎรในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายในลักษณะการสร้างมวลชนเป็นกลุ่มก่อนและมีการจัดตั้งองค์กรระดับชุมชนให้มีอุดมการณ์เพื่อร่วมกันดูแลรักษาป่าในท้องถิ่นของตนเองโดยมีนายสมบูรณ์จำปาอูบผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลกเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรี 10 หมู่บ้านเข้าร่วมฝึกอบรมจำนวน 118 คนมีการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ 28 ถึง 31 มกราคม 2561 มีนายสุทธิพงษ์เอี่ยมอ่องนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมบูรณ์ให้การต้อนรับและร่วมกิจกรรมทั้งนี้นายสมบูรณ์จำปาอู่ผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลกกล่าวว่าโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่ารสทป.เป็นโครงการที่กรมป่าไม้ดำเนินการฝึกอบรมราษฎรในพื้นที่หมู่บ้านเป้าหมายจากการดำเนินการดังกล่าวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถได้ทรงเห็นความสำคัญของชาวบ้านที่รวมตัวกันดูแลรักษาป่าไม้ได้และทรงพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเพื่อรักษาชีวิตแก่ราษฎรหมู่บ้านเป้าหมายที่เข้าร่วมโครงการสำหรับโครงการฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าหรือรสทป.ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ราษฎรที่รับการฝึกอบรมมีความรู้ความเข้าใจในระบบนิเวศวิทยาและใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างถูกวิธีนำความรู้ที่ได้รับไปเผยแพร่แก่ครอบครัวชุมชนสังคมและเป็นการสร้างจิตสำนึกให้กับราษฎรเกิดความรักหวงแหนทรัพยากรป่าไม้เห็นความสำคัญตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้สามารถดำรงชีพด้วยการประกอบอาชีพอยู่ร่วมกันกับป่าการรักษาทรัพยากรป่าไม้ไว้ได้นั้นประชาชนทุกคนต้องมีส่วนร่วมเป็นกำลังสำคัญสำหรับวิทยากรในการฝึกอบรมประกอบด้วยเจ้าที่จากกองทัพภาคที่ 3 สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลกศูนย์ป่าไม้จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีสถานีตำรวจภูธรผู้เตยองค์การบริหารส่วนตำบลทรัพย์สมบูรณ์หน่วยส่งเสริมการควบคุมไฟป่าวิเชียรบุรีเกษตรอำเภอวิเชียรบุรีหน่วยป้องกันรักษาป่าที่พช3รำจังหันพช1ชนแดนพช7น้ำร้อนพช20วังชุมพูพช9โคกเจริญพช10ตะเบาะพช4เนินมะค่าผู้นำท้องถิ่นและปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ สำหรับ โครงการ ฝึกอบรมราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าในครั้งนี้นะครับ ก็เรา ได้ดำเนินการร่วมกันจัดขึ้นก็ระหว่าง มีสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 4 สาขาพิษณุโลกนะครับร่วมกับ ทางกองทัพภาคที่3นะครับแล้วก็กรมน.ภาค3นะครับ ร่วมกันจัดขึ้นในท้องที่ของ หมู่ที่ 3ตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ที่แห่งนี้นะฮะก็จะมี ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะตอนนี้ตรงนี้เป็นรุ่นที่2นะครับรุ่นแรกอยู่ที่ซับพุซาที่นี่ก็รุ่นที่2ก็เพื่อที่ว่าจะให้ราษฎรในพื้นที่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลด้านป่าไม้นะฮะแล้วก็ มี ความรู้สึกในการ ที่จะรักหวงแหน ทรัพยากรป่าไม้นะฮะที่อยู่ในพื้นที่ของตนเองนะครับแล้วก็มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์รักษา ให้พื้นที่ตัวเองเนี่ยมีพื้นที่ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ มีส่วนร่วม แล้วก็ ทำให้พื้นที่ป่าไม้ของตัวเองเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนครับต่อไปครับผม จากพระราชสวนีของท่าน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์บรมราชินีนาถในรัชกาลที่9นะครับ เรื่องคนอยู่กับป่าได้นะครับมีส่วนร่วมในการดูแลอนุรักษ์รักษาพื้นที่ ครับผมแล้วก็สามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างยั่งยืนครับ
ก็ เป็นโอกาสดีเนาะที่ทาง ป่าไม้เขต4พิโลกร่วมกับจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มาอบรม ราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่าที่วัดใหม่ไร่อุดมของเรา ก็เป็นโอกาสดีครับที่ได้วิชาความรู้เกี่ยวกับเรื่องป่าไม้ สอนให้พวกเราเนี่ยรู้จักรักป่ายิ่งขึ้น แล้วก็ แนวโน้มของพวกเรานั้นเนี่ยทีมงานของ ตำบลทรัพย์สมบูรณ์มีทั้งประธานมีทั้งสมาชิกต่างๆ ในส่วนนี้คือพร้อมที่จะปฏิบัติงานเนาะเพื่อรักษาปกป้องป่าเพื่อพระราชินีของเราในส่วนนี้แล้วก็ อีกขั้นตอนหนึ่งคือหนึ่งเราก็ ในฐานะที่ป่าไม้เขาเลือกเรามาแล้วให้เป็นต้นแบบให้รักษาป่าไม้ เราก็จะทำตามคำปฏิญาณของป่าไม้ไว้ ว่าจะรัก หวงแหนป่าเท่าชีวิตในส่วนนี้ แล้วก็ทีมงานของพวกเราก็ ตั้งปณิธานแน่ๆเหมือนกันว่าจะ รักษาผืนป่า แล้วก็อนุรักษ์ป่าของเราให้คงสมบูรณ์อยู่ต่อไปครับ